เจอกับแฟนได้ยังไงเหรอ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปเมื่อปี 2022 ตอนที่เราเป็นนักศึกษา เราเข้าร่วมโครงการ Work and Travel ที่อเมริกานะคะ ไป work ที่นั่นประมาณ 4 เดือนค่ะ เราก็บินไปคนเดียวเลยจ้า ฉายเดี่ยวแบบโง่ๆ หรืออาจจะใช้คำว่ารอดมาได้ก็บุญแล้ว เกริ่นก่อนว่าเราเคยไป work ตั้งแต่ปี 2021 นะคะ แต่ตอนนั้นแบบบ้างานมาก ไม่ออกไปเดทไม่อะไรเลย แล้วก็ปี 2022 เนี่ย คือตั้งใจว่าฉันต้องหาแฟนให้ได้ รอบนี้ฉันต้องหาแฟนให้ได้ ก็คือทำงานเป็นรองเดทเป็นหลักนะคะทุกคน เป้าหมายของเราต้องชัดเจน เราก็คือเริ่มเดทเลยนะคะ เราก็เล่นแอปไฟนั้นทุกคนปัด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 แล้วก็เดทเดทเดทเราเดททุกอาทิตย์เลยนะทุกคน อันไหนไม่ถูกใจเราก็ปัดทิ้งนะคะ อันไหนถูกใจเราก็ไปเดท ถ้าถูกใจเราก็เดทต่อค่ะ เดทจนได้มาเจอกับสามีคนปัจจุบันนะคะ ก็คือเจอตัวจริงปุ๊บหน้านางเล็กมากเลยนะคะ แล้วก็เด็กมากแบบหน้าเด็กมาก ตอนแรกคิดว่าเออฝรั่งตัวจริงเนี่ยน่าจะแก่กว่าในรูปนะคะ แต่นางคือหน้าเด็กกว่าในรูปอีก ตอนนั้นคิดว่าเออเดทครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแหละ คือเราจะไม่มาเจอนางแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ใช่สเปคเลย เพราะว่าตัวเล็ก แต่เราก็ได้เจอกันอีกเรื่อยๆนะคะ คือประมาณอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ย จนวันหนึ่งนางส่งข้อความมาบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันเถอะนะอะไรเงี้ย เพราะว่าเราจะไกลกันอ่ะมันจะเป็นรักทางไกล เดี๋ยวฉันก็ต้องกลับบ้านแล้วใช่ไหมนางก็ต้องไปเรียนมหาลัยในเมืองอะไรเงี้ยก็เลยว่าเออเราเป็นเพื่อนกันดีกว่า เราก็เลยโอเค คือเราอ่ะไม่ได้จริงจังกับความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ที่เข้ามาอยู่แล้ว เพราะว่าเนาะก็เข้าใจ culture เขาอะสรุปคนที่ขาดเราไม่ได้ก็เป็นนางจ้านางเป็นคนทักแชทกลับมาหาเราก่อน มีวันหนึ่งนะคะ เราจะไปบอสตันใช่ไหมแต่เราไม่มีรถนะคะ ทุกคนเราก็เลยหลอกใช้นาง อันนี้คือไม่ดีเลยนะคะเออแต่เราก็ทำแหละ หลอกใช้นางให้ไปส่งที่สถานีรถไฟหน่อย แบบมันไม่มีรถ นางก็เลยบอกว่าจองตั๋วไปหรือยังอะฉันขอไปด้วย นี่ก็แบบจะตามกูไปทำไมหนุ่มบอสตันคือหล่อมากทุกคนเราไม่อยากเอาผู้ชายคนไหนไปกับเราเลย นางบอกขอไปด้วยเราก็เลยยอมนะคะ เพราะว่าเราอะคือต้องขอความช่วยเหลือจากนางไงเรื่องรถ นางก็ตามเราไปบอสตันจนได้นะคะ แล้วนางก็ถามว่าอยากไปบ้านนางอีกไหมไปดูหนังที่บ้านก็ได้นะอะไรอย่างนี้ เออ เราก็เลยบอกว่าโอเค ขอคิดด้วยก่อนนะ แต่จริงๆก็อยากไปแหละ เหตุผลหลักๆที่เราไปเดทกับนางนะคะ ก็เพราะว่ามีน้องหมานี่แหละ คือเราเหงามากทุกคน เป็นการมาอเมริกาที่เหงามาก แล้วก็เลยแบบเออหาผู้ชายที่มีหมาดีกว่าอยากเล่นกับหมามาก เป็นอะไรก็ไม่รู้ หลังจากที่เดทกันมาประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ นางก็ขอเราเป็นแฟนทำไงได้อะคะทุกคนก็ตอบตกลงไง มาถึงขนาดนี้แล้ว พอเป็นแฟนกันแล้วนะคะ ทุกคนนางก็จะพาไปหาแม่เลย คือจะพาลงไปหาพ่อกับแม่เลยไปแนะนำตัวแล้วก็บอกใจเย็นๆเธอเราเพิ่งคบกับเธอเอง ตอนนี้ฉันยังไม่พร้อม ขอเวลาอีกหน่อยนะ นางก็งอนเลยจ้า แต่มันก็มีจังหวะบังเอิญบังเอิญลงไปข้างล่างเจอแม่นางพอดี ก็เลยแบบว่าเออแนะนำตัวไปนะคะ ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะทุกคน มีช่วงหนึ่งนะคะ ที่เราติดโควิดนะคะ ทุกคนเราก็เลยต้องหยุดทำงานไป แล้วก็มาอาศัยอยู่บ้านนางนะคะ ประมาณ1อาทิตย์ ก็เลยแบบเออได้ใช้เวลาร่วมกันเยอะหน่อย1อาทิตย์นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะทุกคนสำหรับแบบคนที่มีการมีงานทำเนี่ย เมื่อเราจบโครงการนะคะ เราก็มาอยู่บ้านนางประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวที่ LA ต่อนะคะ ทุกคนเราก็ได้คุยกับนางว่า เออเธอไปหาฉันด้วยนะที่ไทยอะไรอย่างนี้ แต่นางอ่ะ กลัวเครื่องบินมากเลยทุกคนนางบอกว่า เธอมาหาฉันไม่ได้หรอ เราก็เลยบอกว่า ถ้าเธออยากให้ฉันมาหาอะฉันต้องทำวีซ่าท่องเที่ยวนะอะไรอย่างนี้ถ้าแบบไม่ผ่านอ่ะ เธอก็ต้อง apply วีซ่าคู่หมั้นให้ฉันนะ นางก็เหมือนยังเด็กอะนะทุกคนนางก็เลยบอกว่า เธอคบกับฉันเพื่อวีซ่าหรออะไรอย่างนี้ เราก็เลยบอกว่าถ้าเธอคิดอย่างนั้นอ่ะ เธอเลิกกับฉันไปตอนนี้เลยก็ได้นะ นางก็เลยขอโทษเรานะคะ ที่พูดไปแบบนั้น เพราะว่านางบอกว่านางไม่ได้ทันคิดนะทุกคน หลังจากจบโครงการทำงานนะคะ เราก็มาอยู่บ้านนางประมาณ 2 อาทิตย์มั้งจำไม่ค่อยได้แล้วทุกคน เราก็มีตั๋วไปซานฟรานซิสโกนะคะ แล้วก็ LA คือแผนของเรานี่ก็คือการเที่ยวคนเดียวเลยนะคะ วันที่เรานั่งรถไฟไปบอสตันนะคะ เพื่อไปขึ้นเครื่องไปซานฟรานเนาะ เราก็ไปนอนโฮสเทลก่อนหนึ่งคืน แต่เรานอนไม่ถึงคืนเลยทุกคน เรานอนไปแค่ไม่กี่ชั่วโมง เราจองรถไฟกลับมาหานางอะทุกคน แล้วเราก็cancel ตั๋วซานฟรานซิสโกทิ้งไปเลยอะดูดิ ความรักมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน เรา cancel ตั๋วทริปเที่ยวทุกอย่าง cancel โรงแรมทุกที่นะคะ เพื่อกลับมาหานางอะทุกคน เพื่อมาอยู่กับนางเพิ่มแค่2วันน่ะ ดูสิ หลังจากอยู่กับนางเพิ่มขึ้น 2-3 วันนะคะ เราก็นั่งรถไฟกลับไปที่บอสตันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จองตั๋วใหม่ไป LA เลยนะคะ ก็คือทริปซานฟรานซิสโกเราก็ยกเลิกออกไปเลยนะคะ คือเราไม่ไปแล้ว เราก็ไปแค่ที่ LA อย่างเดียวค่ะ เพราะว่าตั๋วกลับไทยเราอยู่ที่นั่นนะคะ ทุกคน เราก็บินไปเที่ยวที่ LA คนเดียวนะคะ หลังจากนั้นเราก็กลับไทยค่ะ เศร้ามาก เศร้าที่สุดในโลกเลย